สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราเล่นมาถึงแบบช่วงสงครามช่วงที่แบบทุกอย่างกำลังวุ่นวายนะ ในอเมริกานี่ เลือดนะกำลังนองนะครับไปทั่วทวีปนะครับสำหรับใครที่คิดจะมาฟาร์มตังนะครับ หลังจากช่วงนี้นะผมบอกเลยนะครับตอนนี้เนี่ย frontier เนี่ยขายของได้ถูกมากนะครับ แล้วก็อันตรายแบบโคตรๆนะเอาบีเวอร์ครับบีเวอร์บีเวอร์มันวิ่งช้าครับเรารีบฆ่ามันก่อนครับ แล้วก็บีเวอร์เนี่ยมันก็เริ่มแพร่พันธุ์ไปทั่วอเมริกาแล้วนะครับ ช่วงนี้นี่ ราคามันจะถูกหน่อยนะ
Yama.
แล้วก็มันหาได้ง่ายนะครับ
Yama.
ที่สำคัญคือ frontier นะครับมันขายของไม่ค่อยได้ราคาแล้วนะครับแล้วก็มันอันตรายมากนะ ที่ผมบอกว่า
Yama.
ช่วงที่แบบมันราคาสี่ร้อยอะไรเงี้ยต้องรีบขายนะครับ ยิ่งเหตุการณ์บ้านเมืองลำบากนะเศรษฐกิจมันก็จะยิ่งแย่นะครับยิ่งมีความวุ่นวายนะ เราก็จะทำมาหากินไม่ได้นะครับ ขึ้นไปข้างบนครับ วันนี้เราจะมาหานอริสนะ ผมว่าเขาต้องมีข่าวดีเกี่ยวกับความรักของเขาแน่เลยนะครับมาหนุ่มฝรั่งเศส
Hello?
อ๋อมัน มันกำลังเก็บของครับ
Could use your help.
ช่วยผมหน่อยสิตามมา
Suis-moi. I want to build a new
ผมจะ ทำมีดใหม่ให้เธอด้วยอาวุธพิเศษเลย
make special.
ผมรู้จะไปเอาโลหะพิเศษจาก
I know where to get iron,
ไหนแต่
the mine belongs to the English.
เหมือนไปขอพวกอา ใช้เวลาขุดนานไหมอ่ะไม่
Will it take long to gather?
A couple of blasts and I will have what I need.
ระเบิดเมื่อกี้ที่ ผมก็ได้ สิ่งที่ต้องการละ ผมอยากให้ครู
I just need you to stand watch.
ยืนเฝ้าผม จะไปรอครู
I will wait for you at the mine.
ที่เหมืองเลยนะไม่ ไกลหรอก
It's not far, just off the public.
แค่อยู่นอก เขตชูโช Meet Norris in Frontier ครับ ไอ้นอริสครับ โอ้โห มันบ้าผู้หญิงจนมันแบบ นี่มันเกินไปแล้วนะนอริสนะ มันจะไปขโมยครับ ไปขโมยแร่จากเหมืองของพวกอังกฤษนะ เพื่อจะมาทำมีดให้มิเลียมอะครับ แล้วมันก็จะพาเราไปเสี่ยงตายด้วยนะเนี่ย ไปตายเถอะ อยู่ไหนครับ โอ้โห อยู่โคตรไกลเลยครับอ่าฮะอ่าฮะ ตรงนี้ครับไปได้ครับเอ้ยผมอยากจะจัดการไอ้พวกนี้สักทีนะ เฮ้ย มันมีหีบอยู่ตรงนี้นี่ เฮ้ย ผมเพิ่งเห็นครับ ผมเพิ่งเห็นนะ ตำรวจมันเฝ้าอยู่นี่ครับ จริงๆแล้วมันมีหีบอยู่ตรงนี้นี่เองอะนะ เราต้องจัดการแล้วครับ พวกอังกฤษ ความผิดของพวกแกคือมายืนเฝ้าหีบสมบัติที่ควรจะเป็นของฉัน ลงคู่ไม่ได้เหรอ ถ้าลงคู่ไม่ได้เนี่ยเราต้องเลือกตัวใหญ่นะครับ งั้นเอาตัวใหญ่ครับ นี่ นี่ โอ้โห แต่ข้างหลังมา ข้างหลังมาครับ ข้างหลังมาครับ มาเพียบเลยครับ หีบใบเดียวครับ โอ้ย ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ไม่ได้ครับ ยืดโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่แน่ นี่แน่ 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 นี่แน่ครับ เรียบร้อยครับ อืม ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ รู้ซะเลยครับ เพื่อหีบใบเดียวต้องทำขนาดนี้เลยหรือ โอเพนซี ได้แล้วเนี่ยแค่ตังเจ็ดร้อยนะ คุ้มกันกันขนาดนี้เลยอ่ะ นึกว่าจะมีของดีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เฮ้ย มันไม่มีข้าวของเครื่องใช้อะไรกันเลยเหรอฮะ ไอ้พวกเนี้ย ฮะ มันกระจอกกระจันจังเลยอ่ะ เราเองก็เหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วเราควรจะแบบมีข้าวของอะไรใช้บ้างนะ ที่แบบมันเอื้ออำนวยกับการทำภารกิจของเราหน่อยนะครับ ผมรู้สึกว่าอย่างตอนเมื่อกี้ไอ้จอห์นพิแคนอ่ะ มันยากมากเลยอ่ะ
Come to buy or sell?
ใช่แล้วมาบายของนี่แหละ Consumable ครับ แมปนะ แมปแผนที่สมบัตินะ เราต้องซื้อแล้วล่ะครับ ผมว่านะ smoke bomb ครับ smoke bomb นะ แล้วนี่อะไร snare ครับ อ๋อ ต้องกดตรงนี้ครับ นี่อะไรอะ trip mine นะครับ น่าจะเป็นกับระเบิดนะครับ เอ๊ะ ผมว่าเราซื้อดีไหมเนี่ย แผนที่สมบัติพวกนี้อันละตั้งพัน พัน พันห้า สามพันก็มีนะ ห้าพันก็ยังมีเลยครับ The Almanac Page Map Display ครับ เฮ้ย แต่เรารู้อยู่แล้วนะครับว่า Almanac อยู่ตรงไหนบ้างอะนะ เราเก็บไปหมดแล้วเนี่ย Center Boston North Boston Chase ครับ South Boston พวกนี้จะเป็นตำแหน่งบอกนะว่ามีอะไรซ่อนอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ถ้าเราซื้อเนี่ย แต่ไม่จำเป็นครับ ผมว่าไม่จำเป็นนะ เราก็เก็บเหมือนจะหมดอยู่แล้วนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราก็ไปตรงที่ที่เราไม่เคยไปดูบ้างแค่นั้นเองครับ เนี่ยยิงผ่านตรงนี้นะ เผื่อมันมีขนนกมีอะไรเห็นนะครับ ไปกันครับ ท่านผู้ชมครับ นอริสรอเราอยู่นะ พยายามมองหาบนต้นไม้ไปด้วยอะไรเนี่ย เฮ้ย แถวนี้ทำไมมีพวกเสื้อแดงด้วยวะ เฮ้ย ในป่าเนี่ยนะ จะลาดตระเวนอะไรกันขนาดนั้นครับ ช่วงนี้มันเข้มข้นเกินไปไหม นี่คือวิ่งแบบกวาดตามองด้านข้าง อ๋อ โอเคครับ เจอละเหมือง ไอเหมืองนี้หรือเปล่าที่เรามาคราวที่แล้วอ่ะ นี่ไงจริงๆแล้วก็คือนอริสนี่เองครับ ผมต้องเตรียมระเบิดนิดหน่อยนะ ผมคิดว่าเสียตูนี่จะทำพวกอากิโมโหนิดหน่อยนะ ไม่ต้องสงสัยเลย ผมก็จะเตรียมอะไรบางอย่างของผมเหมือนกัน เหมือนว่าคุณจะมีเวลาหน่อยนึงนะ โอ้โห แล้วยังไงเนี่ย ให้เราเตรียมอะไรยังไงเนี่ย อ๋อครับ เราสามารถเอาไอ้นี่ครับ มาวางซ่อนไว้แถวนี้ครับ เดี๋ยวเวลามันมานะ ผมจะได้ยิงแบบตุ้มตามตุ้มตามนะครับ ข้างหน้านี่มันมาแน่ครับ นั่นครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมปืนครับ มาแล้วครับ มาแล้ว แล้วเราเอาไปวางตรงไหนเนี่ย แล้วทำไมเรามองไม่เห็นเนี่ย ระเบิดเรา โอ้ย เอาวิ่งออกโซนครับ ขอโทษนอริส ฉันทำผิดไปแล้ว มันน่าจะมาแถวนี้นะครับ โอ้แล้วมันดันเสือกมีขบวนอ่ะ อันนี้ไปไหนละ โอ้ไปนู่นเลยครับ มาแน่ครับ มายัง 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 นี่ มายัง ไปดิ นอริสไปดิ เฮ้ย โอ้โห มันมาด้านข้างมาครับ นี่แน่ นี่แน่ หลบไปเลย นอริส หลบไปเลย เอาครับ เราเน้นระเบิดนี่แหละ ได้เปรียบสุดละ โอ้โห แล้วมันกิ้งไปไกลเกินครับ คอนวอยก็มาใกล้ครับ นอริสวิ่งออกมาอีกแล้วครับ อ๋อ มันจุดระเบิดนั่นเองครับ ต้องมาแน่ครับ อะไรอะ อะไรอะ ทำไมระเบิดมันกิ้งไปมาเองได้อะ กระต่าย กระต่ายแม่ง โอ้ย มันมาด้านข้างครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิง มันยิง นี่แน่ นี่แน่ อุ้ย นี่แน่ครับ นี่ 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 ระวัง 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 ข้างหลัง เออ นอริสมาช่วยครับ เอา ไอตัวอ้วน นี่ เออ เออ ตายตัวนี้ก่อนครับ อืม อืม แล้วไอ้นี่ก็จัดการทีหลังไม่ได้อีก ตบหน้าเราอีก เอา ต้องปลดอาวุธครับ อย่างนี้ปลดอาวุธซะเลยครับ โอ้ย มีระเบิดอีกไหม มีระเบิดอีกไหม ระเบิดที่เราโยนไปตรงนี้ไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ไปนู่นเลยครับ ออกไปไม่ได้นะ เดี๋ยวก็หาว่าเราออกจากโซนอีกนะครับ อ่ะ เราอยู่ตรงเนี้ย เรายิงไอ้นี่ได้ เรายิงครับ เดี๋ยวมันมาอีกทีนึงเราจะยิงไอ้นี่นะ ผมว่าต้องยิงถังก่อนมันถึงจะสปอนนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว เอ้าเฮ้ย มันอยู่ด้านข้างอุ้ย โอ้ยผิดพลาดครับผิดพลาดครับ ยิงมาเลยสักดีกว่าครับทั้งนั้นอ่ะ มันยิงเราเรายิงมันทำไมมัน มันมีหลายตัวเหลือเกิน อุ้ยโอ้ย โอ้ยเราเราจะตายครับ ให้ตายเถอะเราจะตายครับ โอ้ย ทำไมเราถึงสู้มันไม่ได้เนี่ย นอริสทำไมมันเก่งกว่าเราอะ เออ ได้ของโคตรแล้วไปกันเถอะ โอ้ครับเรียบร้อยครับในที่สุดนะ <laughs> เกือบจะเอาชีวิตมาทิ้งครับ นะไอ เมืองนี้แหละที่ผมว่าวันนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เนี่ยครับนิวยอร์กครับเราเปิด map ใหม่แล้วนะได้ map นิวยอร์กมาแล้วครับ นี่อะไรอ่ะ มี homestead อยู่นี่ครับ มีคนต้องการความช่วยเหลือจากเราครับ มาดูกันครับว่าใครต้องการความช่วยเหลือโอ้โหอยู่บนดอยครับไม่ได้อยู่โดยบ้าน โอ้โหครับ พวกอังกฤษนะ กำลังกระทืบชาวบ้านอยู่พอดีเลยครับ แน่นอนครับ มันต้องเจอระเบิดควันครับของใหม่นะเราขอลองดูหน่อยนะครับ อ่าฮะ นี่แน่ครับ ฆ่ามันครับเจอระเบิดควันแล้วมันก็ตายหมู่ครับเฮ้ยถ้ามันดีอย่างนี้ทำไมเราไม่ใช้ตั้งแต่แรกครับ ฮะดูครับหมดเลยครับ ระเบิดควันอันเดียวนะยอมซะไม่งั้นเพื่อนแกตาย บาดเจ็บไหม ไม่มี อะไรต้องห่วง
Nothing that won't mend.
ขอบคุณคนแปลกหน้า
Thank you, stranger.
พวกนั้นจะทำอะไรพวก บ้านี่ลาก
This lot was dragging me through the countryside trying to make an example of a deserter.
ผมผ่านชนบท พยายามจะเอาผมเป็นตัวอย่างของพวกที่หนีทัพ ขอโทษ นะ แล้วคุณเป็นใครอ่ะ
Sorry now, who are you?
Connor,
คอนเนอร์
a deserter, you say?
คนหนีทัพ งั้นเหรอ ผมไม่ชอบที่จะต่อสู้
Don't much agree with the fight, and uh, I love this country.
ผมชอบประเทศนี้
So there you have it.
แล้ว มันก็เป็นอย่างเงี้ย
The name's David Walston.
ผมชื่อเดวิดบอสตัน เพื่อนผมเรียกว่าบิ๊กเดฟ
My friends call me Big Dave.
ขอถาม ได้ไหมว่าคุณอยู่ไหนว่าผมจะ
Might I ask where you live so I could repay the debt when I'm able?
ตอบแทนนะตอนที่ผมสามารถ ทำได้ แต่คงอีกพักนะโรง
It might take us a while. Us smithies don't earn much coin these days.
เหล็กของผมทำเงินได้ไม่ค่อย มากอะช่วงนี้
Our community is not far from here, and we certainly could use the services of a smith.
ชุมชนของ ผมอยู่ไม่ไกลจากนี่ และเรา ยินดีมากที่จะใช้ บริการโรงเหล็กของคุณคุณพอ
Would you consider plying your trade there?
สนใจจะไปตั้งร้านอยู่ที่นั่นไหมล่ะ โอ้ตอบแทนคุณ
Well, it would make repaying you a sight easier.
นี่ง่ายจังเลยนะเนี่ย ฮะ ผมไปแน่
I just might.
โอ้โหครับ เราได้ช่างทำอาวุธแล้วมั้งเนี่ย ใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นแบบประมาณช่างหลอมเหล็ก ช่างอะไรเงี้ย ช่างตีอาวุธแล้วเหรอครับ มาครับทุกคนครับ เรามาดูดีกว่านะ ว่าตอนนี้ เราจะสร้างอะไรได้บ้างแล้วครับ อันนี้คือลูกกระสุนนะ ลูกกระสุนก็สร้างได้เหรอ ลูกดอกก็ อ๋อแต่ลูกดอกยังไม่ได้ครับ ลูกดอกต้องให้หมอเลเวลสองก่อนนะ อ๋อ แล้วเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยครับ ที่ผมอยากได้นะ เออ มัน มันต้องทำชุดอะไรได้บ้างไหม เลเวลสี่นะถึงจะสร้างได้นะครับ ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันนะ นึกว่าจะแบบสร้างได้ง่ายๆนะครับ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราต้องขยายชุมชนอีกเยอะนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ